นี่ค่ะ วันนี้ก็มารีวิวแต่งหน้าไปปากซอยอีกวันหนึ่งนะคะเมื่อวานแต่งหน้าตาแบบฉ่ำมากตา บอก แบบ black eye เนาะดำตาดำแบบคนมองมาแบบทำให้ดูตาโตมากคนนี้มอง คือใครต้องมองอ่ะเมื่อวานไปอ่ะคือเด่นมากอ่ะ ขนาดแต่งบางๆนะไม่ได้แต่งหนานะ หลังจากที่เราลงบำรุงนะคะแล้วก็ ลงกันแดดลงอะไรเสร็จแล้วก็นี่ค่ะนี่แหละ รองพื้นนะคะ วันนี้อาจจะดูน่าจะสวยนิดหนึ่งในความรู้สึกว่าหน้าสวยเมื่อคืนมาร์กหน้าด้วยฟีโรเน่นะคะพอดีซื้อ ไอ้นั่นมา ฟีโรเน่ละมุนแน่ก็แถม ตัวมาร์กหน้ามา เรียกตัวพอกหน้ามั้งที่มันทาไปแล้วก็ ตัวเหมือนตัวลอกหน้า เป็นครีมใสๆเป็นครีมออกสีชมพูแล้วก็ทาไปเสร็จแล้วก็จะมันก็จะเกาะเป็นแผ่นแล้วก็ลอกออกมาเหมือน ครีมลอกหน้าเหมือนตัวลอกหน้าลอกสิวอะไรเงี้ยลอกสิวเสี้ยนอะไรเงี้ย ใช้แล้วรู้สึกหน้านุ่มมาก ไปหาใช้นะคะฟีโรเน่ละมุนแน่ นะคะ ก็ลงรองพื้นไปเลยนะรองพื้นแล้วก็โอ้โหทาน วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะอาจจะอากาศครึ้มๆนิดนึง อันนี้ก็คือเป็นรอยสิวก็คือไม่ต้องเอาแล้วเพราะว่ามีความรู้สึกว่าพอเลยเพราะว่ารอยสิวมันจางแล้วก็พอลงรองพื้นแล้วก็มันก็ โอเคแล้วอะก็โอเคระดับหนึ่งแล้วก็คือ ไม่อยากอะไรมากมายนะคะแล้วก็ มาลงไฮไลท์ก่อนนะคะ ลงตาก่อนนะคะตรงไหนที่เป็นหลุมอ่ะ ตรงเป็นนูนๆลงได้หมดเลยค่ะ ลงไปก่อนลงให้เป็นแมวก่อนแล้วค่อย มือเกลี่ยก็ได้ค่ะแล้ว ค่อยมือเกลี่ยแล้วก็ค่อย เสื้อเธอไม่เอาขึ้นรถเหรอเสื้อผ้าเนี่ย รีดไว้ให้แล้ว นะคะ เอามือเกลี่ยก่อนนะคะแล้วค่อยๆเอาน้ำกด ใส่ไปเลยมันก็ขาวไปเลยเนี่ย เดี๋ยวออกมาก็สวยแน่นอน ให้มันเป็นแนวไปเลยค่ะ อยากแก้จมูกอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะยังหาที่นี้ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นแบบซอยแล้วก็ควรจะมีความสวยนะโดดเด่นกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยสุดๆในย่านนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ถึงจะเป็นแบบซอยแล้วก็อย่าไป ยอมแพ้ใครค่ะ เดินตลาดปากซอยเราก็ต้อง เด็ดสุดในย่านนี้นะคะฉะนั้นเราต้องแต่งหน้า ลง shading แล้วเสร็จแล้วเราก็มาลงอันนี้นะคะลง shading นิดหนึ่งลงไฮไลท์แล้วก็ลง shading นะคะ เด็ดสุดในย่านนี้ก็พี่นี่ราคา ตอนนี้จะเป็นครีมนะคะเป็นครีมมันก็ไม่เป็นเหมือนแป้งเค้กอะก็คือลงได้ การลง shading ก่อนก็ดีหนึ่งพอเวลาเราลงแป้งแล้วหน้าเราก็จะเนียนบางแล้วก็จะใสแล้วก็หน้าเราจะได้รูปหน้ามากขึ้นแล้วก็ มันป้องกันการ เวลาเราเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เหงื่อออกแล้ว เราต้องซับหน้าอะไรเงี้ยคือมันก็ยังมีอันดับ1อันดับ2อยู่อะไรประมาณนี้คือตัวมี shading ตัวข้างในอยู่ แต่เราก็สามารถเก็บ shading ข้างนอกได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยฉะนั้นก็จะดีกว่านะคะ อันนี้ไม่ได้กันคิ้วอีกแล้วลืม รีบ เดี๋ยวตลาดพระผู้ชายหาหมดนะคะ บอกแล้ว แค่ไปปากซอยเราก็ต้องสวยเพราะเราเด็ด เด็ดสุดในย่านนี้แล้วค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องสวยค่ะ เขียนคิ้วเริ่มที่การเขียนคิ้วให้สวยก่อนนะคะ วาดโครงให้ได้รูปสวยก่อนนะคะ ค่ะแล้วเราก็ใช้สีส้มนะคะ สีส้มปัดใช้เปรย์ตัวเนี้ย สีส้มนี่นะคะ เห็นไหมมันก็จะอ่อน มันก็จะสวย เติมหางนิดนึงนะคะ นี่จะเขียนคิ้วใหญ่ๆแบบเกาหลีนะคะทู่ๆหางไม่เอาแหลมนะคะ เป็นคนที่เหงื่อออกมาง่ายมากแล้วก็ มันก็จะตลอดเลยอ่ะมันก็จะ คิ้วก็จะหลุด แต่แป้งนี่คือแน่นมากอยู่ได้ทั้งวันเนี่ยยังหาตัวเขียนคิ้วไม่ดีดีๆไม่เจอที่กันน้ำได้ แต่เดี๋ยวนี้เขาจะไม่คิ้วอย่างนี้แล้วนะคะที่คิ้วบางๆเขาจะเขียนแบบบางมากเหมือนเอาพลาสติกปัดๆเนี่ยที่มันเหมาะคนมีขนนะขนคิ้วถ้าคนไม่มีขนคิ้วคือจบค่ะ นะคะฉะนั้นเวลาแต่งหน้าแต่งตาก็คือต้องแต่งให้ดูรูปหน้าให้ดูให้เหมาะกับตัวเอง บางอย่างเราอาจตามเทรนได้แต่บางอย่างคือเราก็ต้องดูความเป็นจริงขนคิ้วเรามีไม่มีมีน้อยมากคิ้วตกมากเราจะไปปัดคิ้วแบบนั้นก็ไม่รอดนะคะ บอกเลย นี่สุดสีทองก็จะออกสีทองทองเหลืองๆทองทองนะคะ แต่งหน้าก็ไม่ต้องได้ไม้เนี่ยเราไม่ได้อันเนี้ย มันก็ทำให้ดูไบรท์แล้วแค่นี้มันก็ทำให้ตาเราดูไบรท์ขึ้น ดูว้าวขึ้น แต่งขนาดนี้แล้วไม่มีใครมองก็ไม่ให้เขาก็พัฒนาตัวเองอะค่ะ ไม่หรอกเราก็สวยขึ้นได้สวยในแบบฉบับของเราเราไม่ต้องไปซีเรียสเราไม่ต้องไปสนใจใครฉะนั้นนะคะ ออกสีส้มนะคะเอาสีส้มทับมาอีกที่สีทองอีก มันจะได้ ดูว้าวๆมากขึ้นมันจะออกสีทองทอง แล้วก็ตามด้วยสีดำนิดนึง เพื่อความฉ่ำนะคะสีดำ ทำให้ตาเราโตขึ้นนะคะ แล้วเมื่อกี้แปรงตัวเมื่อกี้ที่เหลือก็ตาใต้ตาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ที่จะตาตู่แบวมากนะคะแล้วก็มาดัดขนตากันค่ะ แล้วแต่งโทนธรรมชาติธรรมชาติ เดี๋ยวตัวเยอะท่านี้ท่านี้หากินไม่ได้ เดี๋ยวผู้ชายมองเราหมดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวชะนีจะหมั่นไส้เอานะคะ เพราะยังไงเราก็เด็ดสุดในย่านนี้แล้ว เห็นไหมพอเราดัดขนตาปุ๊บก็ทาไปปุ๊บปังเลยค่ะดีดขึ้นขนตาก็จะดีดขึ้นเลย แต่ถ้าใครอยากได้ขนตาหนาๆก็ นั่นแหละขนตาปลอมเลยค่ะ แต่นี้คนที่หนักตาไม่อยากทำอะไรมาก มันจะดูเยอะไปไง แต่ถ้าติดได้ก็ดีนะทำให้ตาเราหวานมาก จริง นะแค่นี้ก็สวยแล้วแล้วก็ ทาสีชอบสีนี้มันนูดดีมันบาง ออกส้มชมพูค่ะ ทาแก้มนิดนึง ทาเฉียงไป45 องศาจะทำให้ดูหน้าเรียวขึ้นนะคะ เห็นไหมคะสวยมันคะเรียวแล้วน่าจะเรียวขึ้นแล้วแล้วก็มาเก็บ shading นิดนึง ว่าเมื่อกี้อาจจะลบไปแล้วอะไรเงี้ยก็ shading นิดนึงจมูกไม่ต้องเก็บแล้วก็จมูกก็สวยแล้ว แต่จะอาจจะปัดนิดนึงเป็นไรๆก็ได้นะคะ นี่หน้าหนึ่งก็แต่งประมาณ20 นาทีก็เสร็จแล้วแต่นี่คือติดคุยนะถ้าไม่ติดคุยอ่ะก็จะเร็วกว่านี้ เพราะเวลาจะให้แต่งเฉยๆก็มันก็ไม่โอเคเนาะ ลืมทาอะไรป่ะหมอ กรีดอันนี้ก็ไม่ต้องกรีดแล้วเพราะว่าวันนี้แต่งแบบใสๆธรรมชาติธรรมชาติก็โอเคแล้วธรรมชาติโอเคแล้ว อันนี้คือทำตามมาหมอทำตามไม่ดีเวลาเขียนอะตัวปลามันก็ปิดฉะนั้นเวลาเราเขียนก็เขียนต้องเขียนเยอะๆต้องเขียนแบบ ก็ไม่ซีเรียสไงก็คืออย่างนี้ก็สวยแล้วสวย สวยในอยู่ในที่พอใจแล้วก็เห็นไหมคะอองตองชมพูอองตองชมพูอองตองอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้ก็เจอ เจอกันแค่นี้นะคะ เจอมันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ 4-5 วันแล้วยังไม่ได้ subscribe ยังไม่ได้มีคนติดตามเพิ่มสักคนเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้ YouTube เนี่ยแล้วก็เหมือน YouTube จะเก็บค่าโฆษณาด้วยยังที่ไม่ได้โฆษณาเลย แต่งหน้ายกชื่อเนี่ยผลิตภัณฑ์มาให้แค่นี้นางก็ว่าเรามีโฆษณาต้องเสียตังค์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเปลี่ยนระบบใหม่อะไรยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อน ดูยังไงนะคะไม่รู้อาจจะได้ทำ YouTube ต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงจะไม่ได้ทำแล้วล่ะว่า ก็คงอาจจะแค่นี้แล้วก็ เหมือนคนติดตามมันไม่ขึ้นแล้ว 3-4 วันไม่ขึ้นสักคนเลยปกติมันไม่ใช่ ปกติมันจะขึ้นวันละ2 คน 3 คนอะไรอย่างเงี้ยนี่มันไม่มีเลย ก็ ยังไงก็เจอกันแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ